สวัสดีครับผม คลิปนี้มาพบพ้อกับผมหนุ่มอีสานใต้อีกแล้วครับ เจอรถคอกบรรทุกหนักอีกหนึ่งคันครับผม บ่รู้ว่าอ้ายเพิ่นบรรทุกหยังนะครับ เป็นไอ้ไฟท้ายด้านหลังเนี่ย น่าจะเป็นอีซูซุตัวเก่าหรือเปล่านะครับผม น่าจะเป็นอีซูซุ ถ้าบ่อีซูซุก็เชฟครับผม ถ้าไฟท้ายแนวเนี่ย แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอีซูซุนะครับ แล่นงานอยู่นะครับผม ตามเบิ่งอ้ายเพิ่นแล่นเบิ่งจักคราวครับผม คลุมผ้าอย่างดีครับผม เอาไปลงไสน้อครับเนี่ย น่าจะหนักอยู่ครับ แนมเบิ่งทรงแล้วน่าจะหนัก น่าจะหนักเติบหนึ่งอยู่ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลายามแลงนะครับผม ถ้าเบิ่งตอนอ้ายเพิ่นเลี้ยวครับผม จะเป็นเชฟหรือว่าเป็นอีซูซุนะครับ อันนี้ตรวจอีหยังนะครับ
โอเค
ตรวจของนะครับ ตรงด่านนะครับผม เป็นดีแม็กเก่าครับผม ดีแม็กเก่านะครับ สีก็หวานแหววแล้วครับผม สีม่วงนะครับ ก่อนออกนะครับผม ทหารเขาก็ตรวจนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวค่อยพ้อกันคลิปหน้าครับผม